เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุม นวมภูมินทร์ อาคารนวมภูมินทร์ วชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตราเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน สำหรับการแสดงดนตรีออร์เคสตราเฉลิมพระเกียรติ คัดสรรบทเพลงอันทรงคุณค่า บรรเลงโดยวงออร์เคสตราจากนักศึกษา สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นักเรียนดุริยางค์จากสามเหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีนายนิโคโล อุมเบรโต โฟรอน เป็นวิทยากร ประกอบด้วยบทเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียม วอร์ตัน Emperor Waltz Opus สี่สามเจ็ด ประพันธ์โดยโยฮัน สตราส์ที่สอง Music for the Royal Firework เอช ดับเบิลยู วี สามห้าหนึ่ง ประพันธ์โดยจอร์จ เฟเดริก เฮนเดล และเพลงเสนาะเสียงสำเนียงสยาม ซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรก ประพันธ์ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ธรรมบุตร ศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีสากล ประพันธ์เพลงคลาสสิก สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ และสืบสานพระปณิธาน ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิก ให้มีมาตรฐานในระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมความรู้ความเข้าใจอันดี เกี่ยวกับดนตรีคลาสสิกสู่สาธารณชน โดยการเป็นตัวหลักสำคัญในการเผยแพร่ความรู้ และประสบการณ์ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับสังคมไทย เมื่อจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบให้แก่ผู้แทนนักแสดง ผู้ประพันธ์บทเพลง และวาทยากร